นี่ครับเหรียญ25 สตางค์ครับร10ครับ เจ้าอยู่หัวร10พระเศียรเอียง90 องศาครับพ.ศ. 2564ครับผม นี่ครับดูครับเหรียญแปลกครับผม มีเหรียญเดียวครับ เพิ่งเจอครับผม นี่ครับ ดูนะครับช้าๆครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ดูใหม่นะครับผม ดูใหม่นะครับ มือสั่นเลยครับผม นี่ครับ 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 เอียง90 องศาครับผมเหรียญ25 ตังค์ครับพ.ศ. 2564ครับผมขอบคุณครับ
นั่งกับยาย
เออมันอัน
ไปไปเดินไป
มันภาษาอันอาราบิกอาราไบอะไรอิหยังนี่แหละ
นั่งนั่งว่าฉันเห็นว่าอันนั้นนั่งมันเลยอยากไปนั่งนั่ง นั่ง
อิสเขานะ
เห็นน้อง เห็นน้องนั่งว่าสันนั่ง
อันนี้มันอันนี้เหมือนกัน
ชี้ไปนั่ง
มามานั่งมานั่งมานั่ง มานั่งเนี่ย
เห็นน้องนั่ง
มา
ชี้ไปอยากไปนั่งน้ำยาย
นั่ง
อิจฉาน้อง
เอานั่งเอาไป สินั่งอ่ะโอ้ย
อยากนั่งเก้าอี้
นั่งจากนั่งเก้าอี้มันอยู่ป่า
อย่าเฮ็ดจังซี่
เฮ็ดหน้าพี่ดู เฮ็ดหน้าพี่แห้งในหน้าพี่
นั่นเหรียญน้อยๆอีหลาอยู่ไสล่ะ
เว้านำยายมันน่ะมันเว้าเป็
ฮะ
นเป็นยายละอ่อนซ่อนมัน
นั่นเหรียญน้อยๆอีหลาอยู่ไส หมดอยู่ไส
อันเฮ็ดหนา